การปฏิบัติทางจิตวิญญาณแบบใหม่สำหรับผู้ตื่นขึ้น ข้อความจาก Saint Germain ถ่ายทอดโดยแดเนียลสครันตัน ฉันคือ Saint Germain ผู้ดูแลเปลวไฟสีม่วง คุณยินดีต้อนรับตัวเองมากขึ้นทุกครั้งที่คุณอยู่ในสภาวะผ่อนคลายและฉันรู้ว่าการอยู่ในสภาวะผ่อนคลายไม่ใช่สิ่งที่คุณมักคิดหรือพยายามทำให้สำเร็จในการฝึกปฏิบัติทางจิตวิญญาณและคุณต้องตระหนักว่าโลกสมัยใหม่ของคุณมีความสำคัญอย่างมากในการทำสิ่งนี้คุณยังมีสิ่งต่างๆมากมายที่คุณสามารถบริโภคได้ในแง่ของความบันเทิงและแม้กระทั่งข้อมูลความรู้แต่ไม่ใช่ว่าเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการซึมซับและบริโภคข้อมูลจะถือเป็นการผ่อนคลายแม้แต่รายการทีวีและภาพยนตร์บางเรื่องของคุณก็ยังค่อนข้างน่ากังวลและมันไม่ผ่อนคลายเลย การอนุญาตให้ตัวเองมีเวลาไม่ทำอะไรเลยและเป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณและเป็นสิ่งที่ฉันต้องการกระตุ้นให้คุณมีส่วนร่วมมากขึ้นอย่าคิดว่าคุณจะต้องมีประสิทธิผลเพื่อที่จะมีรายได้หนทางสู่ความสมบูรณ์ของการตรัสรู้ของคุณในความเป็นจริงคุณสามารถทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้มากขึ้นในช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนเพราะคุณยอมให้ผู้ช่วยหรือเพื่อนๆของคุณทำสิ่งต่างๆให้กับคุณได้มากขึ้นและสิ่งอื่นที่ต้องคำนึงถึงในช่วงเวลาที่คุณกำลังผ่อนคลายก็คือคุณมักจะได้รับความคิดที่ดีที่สุดเมื่อคุณไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อคุณปล่อยตัวเองเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายคุณจะดำรงอยู่ในช่วงเวลาเหล่านั้นโดยปราศจากการต่อต้านและการต่อต้านทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ทุกประเภทมันป้องกันไม่ให้คุณรับอาการต่างๆมากมายและเพียงลดการสั่นสะเทือนของคุณและนำคุณเข้าสู่อารมณ์ไม่ดีคำแนะนำของฉันคือให้คุณค้นหาวิธีผ่อนคลายและให้ความสำคัญกับการพักผ่อนเป็นอันดับแรกในชีวิตนี่จะเป็นการฝึกปฏิบัติทางจิตวิญญาณแบบใหม่สำหรับหลายท่านเพราะว่าคุณได้รับการสอนตั้งแต่อายุยังน้อยมากว่าให้ทำหรือเรียนรู้หรือต้องคิดอยู่เสมอและเมื่อคุณละทิ้งความเชื่อที่ว่าคุณต้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมบางอย่างเพื่อที่จะเป็นคนดีคุณจะสามารถยอมให้ความดีที่เป็นตัวตนตามธรรมชาติของคุณเข้ามาได้มากขึ้นนั่นคือตัวตนทั้งหมดของคุณคุณเป็นคนดีไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณทำหรือแม้แต่เพราะสิ่งที่คุณคิดแต่เป็นเพราะคุณเป็นแหล่งที่มาและอาจารย์ก็ผ่อนคลายเพราะอาจารย์รู้ว่าตนเป็นแหล่งกำเนิดอยู่แล้วและไม่มีอะไรจะพิสูจน์กับตนเองหรือใครก็ตามดังนั้นหากคุณสามารถทำให้การพักผ่อนเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณได้และฉันรู้ว่าคุณทำได้ ฉันขอแนะนำให้คุณทำเพื่อที่คุณจะได้เริ่มได้รับประโยชน์จากทุกสิ่งที่จะมาถึงคุณโดยอาศัยความจริงที่ว่าคุณจะไม่เป็นอยู่ในภาวะต่อต้านคุณตั้งใจที่จะรับและคุณควรจะได้รับเวลาส่วนใหญ่การกระทำของคุณสามารถมีประโยชน์และมีประสิทธิผลมากแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่คุณใช้ตัดสินตัวเองหรือคุณภาพของวันของคุณในความเป็นจริงคุณสามารถเลือกที่จะมุ่งความสนใจไปที่การสั่นสะเทือนของคุณแทนและในสภาวะที่ผ่อนคลายคุณจะรับรู้ถึงการสั่นสะเทือนที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นฉันสัญญากับคุณว่าคุณจะมีความสุขเพิ่มขึ้นฉันคือ Saint Germain ผู้ดูแลเปลวไฟสีม่วง